สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูบ่อนะครับของบ้านพี่ประจวบนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีสร้างบ่อปรึกษาบ่อด้วยกันแล้ว1บ่อนะครับอยู่หลังถัดไปนะครับอันนี้คือหลังใหม่นะครับก็วางแผนกันตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับเราก็เลยดีไซน์กันว่า หน้าบ้านตรงนี้เนี่ยควรมีม่านบริเวณม่านน้ำตกตรงริมผนังนะครับแล้วก็อาจจะ ปลูกไทรเกาหลีอะไรเนี่ยแบบเหมือนที่เห็นเลยครับ ปลูกขึ้นมาเพื่อทำให้ดูสเกลเนี่ยมันยาวมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูทีละ step ก่อนดีกว่าว่าบ่อนี้เนี่ยมีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับสำหรับที่เราดีไซน์กันไว้อันดับแรกเลยเนี่ยบ่อปลาเนี่ยนะครับมีความกว้างอยู่ที่2.50 เมตรนะครับแล้วก็ยาวอยู่ที่ประมาณ5เมตร20นะครับแล้วก็ลึกอยู่ที่ 1.5 เมตรทีนี้เนี่ยเราก็วางแผนกันก็คือว่า ตอนแรกนะครับเราดีไซน์ก็คือเป็นบ่อกรองแนวยาวอย่างเดียวแต่ทีนี้เนี่ยพี่ประจวบก็อยากจะนั่งเล่นชิลๆอยู่มุมบริเวณตรงหัวบ่อปั๊ม PCP ด้วยนะครับอยากให้มีเป็นเด็กไม้ทอดยาวไปดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตีดีไซน์นะครับทำเป็นระบบกรองเป็นคล้ายๆกรองตัว L ไปเลย ทีนี้เนี่ยในตัวบ่อปลาเนี่ยเราก็ดีไซน์ไว้นะครับก็คือให้มีม่านน้ำตก อยู่บริเวณตรงแนวชิดผนังนะครับแล้วก็ตัวม่านออกซิเจนเนี่ยอยู่ตรงหัวบ่อนะครับเพราะว่ามุมที่เรานั่งเล่นกัน นั่งชมปลานั่งให้อาหารปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมุมด้านหน้าบ้านเพราะเวลาเราเดินเข้าบ้านมาเนี่ยเราต้องการเห็นปลาชัดเจนตรงบริเวณนี้เราก็ไล่จากหัวบ่อมานะครับ ต่อมานะครับบ่อนี้เนี่ยผมดีไซน์ไว้ก็คือมีสะดือนะครับทั้งหมด2จุดด้วยกันนะครับจะเป็นสะดือขนาด4นิ้ว2ท่อนะครับแล้วก็จะมี skimmer ของเราตอนนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นแบบใหม่อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันแล้วก็ได้เห็นกันมาหลายบ่อแล้วก็คือเป็นตัวแบบสแตนเลส ที่ติดอยู่กับผนังนะครับก็ตัวนี้เนี่ยมันก็ใช้งานถือว่าได้ดีนะครับเพราะว่าไม่มีอาหารเข้าไปแล้วก็ปลาไม่ว่ายชนอะไรต่างๆนะครับสังเกตในบ่อปลาเนี่ยจะค่อนข้างเรียบเนียนไปหมดเลยไม่มีอะไรโผล่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของระบบกรองกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สังเกตนะครับถ้าทุกคนสังเกตจะบอกว่าเอ๊ะแล้วบ่อนี้มันไม่มีท่อน้ำล้นในบ่อปลาหรือไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่อน้ำล้นในบ่อปลาบ่อนี้ไม่มีนะครับ พี่ประจวบเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเขาเรียกว่าล้นฟองออกไป คือเวลา skimmer มันดึงเข้ามาเนี่ยมันดึงเมือกปลาดึงฟองอะไรต่างๆเข้ามาในระบบกรองถูกไหมฮะ ดังนั้นเราก็เลยดีไซน์ให้ไอ้ระบบท่อน้ำล้นเนี่ยมันมาอยู่ในเขาเรียกว่าบ่อกรองช่องแรก ช่องสะดือบ่อ เราเอาท่อน้ำล้นมาดักไว้ปุ๊บพอฟองมันไหลเข้ามาใช่ไหมครับ เรา overflow น้ำตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะไหลเข้าท่อระบายน้ำของเราตรงนี้ สังเกตดูตามในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะน้ำมันจะค่อยไหลๆออกไปเรื่อยๆเนี่ยจะไม่มีฟองไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยค้างอยู่ในบ่อกรอง จากนั้นนะครับเมื่อเราเคลียร์ฟองผิวหน้าน้ำอะไรต่างๆ ออกไประบบนอกระบบเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเศษตะกอนที่ปลาฝุ่นผงต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ตรงบริเวณสะดือที่มันดูดเข้ามาเนี่ย เราก็จะมาเคลียร์ด้วย drum filter นะครับ ตัวระบบ drum filter ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีหน้าที่คอยดักของเสียนะครับ ก็คือพวกขี้ปลาเศษใบไม้อะไรต่างๆ ที่เป็นตะกอนใหญ่ๆนะครับ เพราะตะแกรงตัวนี้มันมีความละเอียดอยู่ที่ประมาณ 150 ไมครอนนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถดักจับอะไรต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลย มันก็จะคอย drain ออกไปตลอดทุกๆ ครั้งละ 30 วินาทีนะครับ หมุนรอบไป แต่สมมุติเฉยๆนะครับว่าในกรณีฉุกเฉิน น้ำมันตันก่อนกำหนดปุ๊บเราจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งมันจะคอยทำงาน เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ พอลูกลอยเกิดปุ๊บเนี่ยผมไม่ต้องไปเดินไปตู้ control เลยมันทำงานอัตโนมัติ เพราะว่ามันสั่งเลยว่าเฮ้ยมันตันแล้วนะ ต้องทำงาน อันนี้มันก็จะทำงานฉีดล้างของมันไปเลย ต่อมาเนี่ยก็จะมีระบบเขาเรียกว่า filter mat ทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์แล้วคราวนี้มันจะลดภาระของช่องกรองพวก filter mat แล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว drum มันเอาออกไปหมดแล้วถูกไหมฮะคราวนี้ก็ยืดอายุการล้างของ filter mat ได้เป็นอย่างดี ต่อมาช่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่องปั๊ม TCP ปั๊ม TCP ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีชุด UV ควบคู่ของมันอยู่ เอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำผ่านเสร็จปุ๊บก็จะเจอไอ้ตัวแสง UV เนี่ยป้องกันน้ำไม่ให้เขียว แล้วก็ปั๊มตัวนี้ก็จะปล่อยออกสู่ม่านน้ำตก เราเลือกใช้ปั๊ม TCP 180 วัตต์เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็ไม่ต้องกลัวไฟดูดไฟรั่วนะครับ เป็นที่นิยมของหมู่นักเลี้ยงปลาคาร์ฟโดยเฉพาะนะครับ ที่สำคัญนะครับบ่อนี้เนี่ย มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า cooling tower ตอนนี้นี่กำลังนิยมเลยนะครับของเฮียซงนะครับ ก็บ่อนี้ก็ติดไป 1 ตัวนะครับ รองรับกับบ่อนี้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวัดค่าไนไตรกันว่าบ่อนี้เนี่ย หลังจากที่เราวางแผนว่าดึง drain พวกฟองอะไรต่างๆออกนอกระบบไปตลอด 24 ชั่วโมง drain ของเสียออกทาง drum filter ไปแล้วเนี่ย ค่าไนไตรเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาลองสาธิตวัดกันดู หลังจากที่เราวัดค่าไนไตรท์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเหมาะสมกับการเลี้ยงปลานะครับไม่ได้ขึ้นสีแดงจนน่ากลัวนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับมันก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เราวางแผนออกแบบกันไว้เนี่ยมันใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ลดของเสียจริงเนี่ยน้ำใสก็จริงนะครับแต่ว่าพอวัดค่าไนไตรท์เนี่ยมันจะขึ้นแดงแป๊ดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าตู้ control เราจะมีตู้ควบคุมด้วยกันทั้งหมด3ตู้นะครับผมก็เลยดีไซน์เอามาแอบกันไว้มุมข้างบ้านเพื่อเวลาเรามองจากหน้าบ้านมาก็ไม่เห็นนะครับ อันนี้นะครับเป็นตู้ควบคุมสำหรับ drum filter นะครับก็อันแรกเนี่ยก็เป็นสวิตช์ on อันหลังเราก็กด auto ในกรณีที่ให้มันทำอัตโนมัติซึ่งเวลาเราตั้งเวลาอัตโนมัติตรงนี้เนี่ยเราจะตั้งทุกๆทำงาน30นาทีนะครับแล้วก็ฉีดครั้งละ30วินาทีนะครับ ก็ตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับหลักการมันก็จะนับเขานับของมันไปเรื่อยๆพอถึงเวลามันก็ทำงานแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะฉีดล้างของเราก่อนเนี่ยเราเพียงก็กดคำว่า manual ปึ๊บ เห็นไหมฮะกด manual ปุ๊บมันทำงานเลย พอเสร็จปุ๊บเราก็กดกลับเข้า auto มันก็จะเข้าสู่โหมด auto ของมันเองนะครับ มันก็นับเวลา อันนี้จะเป็นหัวใจหลักของบ่อปลาคาร์ฟนะครับก็คือตู้ control ควบคุมต่างๆนะครับตัวตู้นี้นะครับเราก็ใช้เป็นไอตัวที่มันมีเบรกเกอร์กันดูดนะครับตัวเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้เนี่ยมันจะคอยป้องกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ชุด UV ชุดปั๊มลมอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดไฟรั่วหรือไฟช็อตมันก็จะป้องกันให้เรามันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีเบรกเกอร์ main ย่อยออกมาเนี่ยควบคุมปั๊มน้ำปั๊มลม UV ปั๊มน้ำทิ้งปั๊มฉีดล้างนะครับก็ครบครันเรียบร้อยหมดใช้งานได้แล้วนอกจากนี้ผมก็ทำปลั๊กเสียบไว้เอาไว้สำหรับเปิดพัดลมเสียบนู่นนี่นั่น นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวหน่วงเวลาสำหรับปั๊ม TCP ในกรณีที่เขาเรียกว่า ไฟกระตกไฟกระชากไฟยังมาไม่เต็มเนี่ยไอตัวนี้มันก็จะนับเวลา 1-2 นาทีมันถึงจะปล่อยไฟให้กับ TCP ดังนั้นเนี่ย ถ้าไฟกระชากไฟตกไฟเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยตัวนี้มันก็จะคอยตัดการทำงานป้องกันการเสียหายของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบสำรองไฟรองรับโหลดได้500 วัตต์นะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์เขาเรียกว่าไฟดับดูเลยโดยการตบเบรกเกอร์ที่ควบคุมปั๊มลมลงปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติโดยการดึงแบตเตอรี่นะครับมาจ่ายไฟให้กับปั๊มลมที่อยู่ใต้ผมอีกทีหนึ่งนะครับให้กับตอนนี้ออกซิเจนก็ยังเปิดอยู่ปกตินะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ป้องกันในกรณีไฟดับต่างๆนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ควรมีติดบ่อไว้นะครับท่านใดยังไม่มีก็ควรรีบหามาติดกันได้เลยนะครับป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยฝาปิดบ่อกรองก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราไม่ควรมองข้ามสิ่งแรกนะครับเราควรใช้สแตนเลสเกรด304นะครับเพราะว่ามันอยู่กับน้ำอยู่กับความชื้นตลอดเวลานะครับเราควรเลือกใช้วัสดุที่มันอยู่ทนทานนานปีหน่อยหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้เหล็กใช้ไม้นะครับพวกนี้เนี่ยมันราคาไม่แพงก็จริงพวกเหล็กพวกไม้แต่ระยะยาว ผ่านไป 1-2 ปีเนี่ยมันก็จะผุแล้วนะครับแต่ถ้าใช้เป็นสแตนเลสแบบนี้เนี่ยผมว่า10 ปีก็ไม่ผุนะครับเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสแล้วก็ไม้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นไม้พาร์ทวูดนะครับสีก็มีให้เลือกหลากหลายแล้วครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำสีกันแล้วอายุการใช้งานยาวนานอยู่แล้วเสียเราก็แค่ซื้อไม้ใหม่มาเปลี่ยนนะครับ สังเกตนะครับว่าระบบที่เราทำเนี่ยพอทำเสร็จออกมาปุ๊บนะครับพอผมลองปิดออกซิเจนปิดน้ำตกปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์ 100% แล้วก็ปลานะครับว่ายร่าเริงสดใสนะครับดูสวยงามเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ และสิ่งที่สวยงามที่สุดนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับที่ผมประทับใจมากเลยก็คือต้นเสม็ดแดงนี่แหละครับ นี่เลยครับ อันนี้พี่ประจวบไปหามาจากไหนไม่รู้นะครับสวยงามมาก การที่เราวางแผนดีทำอะไรทุกอย่างโดยผู้ชำนาญการนะครับอย่างเช่นkoi2uนะครับเรามีความชำนาญด้านนี้โดยตรงนะครับพอเราวางระบบที่ออกมาดีปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมานั่งหนักใจตอนหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำตอบนะครับว่านี่คือสิ่งที่เราวางแผนมาทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์กับลูกค้าทุกคนได้ดีนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสร้างบ่อปลาคาร์ฟหรือวางแผนสร้างบ่อปลาออกแบบบ่อปลา หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าต่างๆเกี่ยวกับระบบกรองบ่อปลาคาร์ฟนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ที่ 086-545-5434 นะครับ หรือ Line ID @koi2u ครับผม